คู่มือดีๆสำหรับนักลงทุนครับ แอดไปเลยครับ จี เค News พร้อมทั้งติดตามข่าวสารฟุตบอลมากมาย วิเคราะห์ฟุตบอลกับตาตีมาแล้วครับ ก่อนฟุตบอลเตะเรามาพบกัน เริ่มที่คู่แรกแอสตันวิลล่าพบกับไบรตันครับ ช่วงหกโมงครึ่งของบ้านเราแอสตันวิลล่าทีมอันดับ หก ครับ เกมที่ผ่านมาชนะเชลซีมา หนึ่ง ลูก กลับกันครับในคาราบาวครับ ก็ใช้ผู้เล่นชุดผสมกันดันแพ้เอเวอร์ตันไป หนึ่งประตูต่อสองครับตกรอบบอลถ้วยเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เล่นในบ้านยังไม่มีบุนเดียครับกองกลางตัวรุกของทีม เดี๋ยววันนี้เปาตอเลสจะคุมแนวรับร่วมกับคอนซ่าก่อนครับ แดนกลางมีคามาร่ากับดักกัสลุยครับ ทั้งยังมีซานิโอโลเป็นปีกซ้าย แม็กกินขนาบข้างขวาครับ โดยมีหน้าพิวๆอย่างเดียบี้และวัตกินลุยในเกมวันนี้ครับ ด้านทีมเยือนไบรตันครับก็ใช้ชุดสำรองแพ้เชลซีอย่างน่าชนะมากๆครับในเกมคาราบาวครับที่ผ่านมา แต่กลับกันครับในลีกเขาก็ชนะมาครับ ชนะทีมบอร์นมัธมาครับ ไบรตันนั้นรั้งอันดับ สาม ในปีนี้ ซึ่งฤดูกาลนี้ทีมของเดเชบี้ก็ตั้งเป้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไกลความจริงเข้าทุกทีครับ วันนี้ปากัสกอสน่าจะได้กลับมาแล้วครับ เช่นเดียวกันกับ เอ็น ซี โอ และต้องรอเช็คฟิตเจมิลเลอร์ด้วยครับห้านัดหลังที่พบกันมาครับไบรตันกินวิลล่าไม่ได้เลยนะครับ แพ้รวดและมีเสมอกันหนึ่งแมตช์รูปเกมวันนี้วิเคราะห์กันหน่อยครับ ถือว่าเป็นทีมระดับกลางที่พร้อมจะยกระดับไปสู้กับทีมใหญ่ได้ทั้งสองทีม เกมวันนี้แลกกันมันแน่ แต่แรงจูงใจในการเป็นผู้ชนะตาตีมองไปที่ไบรตันครับ จะบุกมาชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ บอร์นมัธพบกับอาร์เซนอลสามทุ่มบ้านเรา มาที่เจ้าบ้านกันเลยครับ บอร์นมัธทีมอันดับ สิบเจ็ด ครับมี สาม แต้ม สาม แต้มที่ได้มาก็ล้วนมาจากเกมที่เสมอทั้งสิ้นครับ เกมล่าสุดก็ Next Station รอบต่อไปในถ้วยคาราบาวครับครับ หลังชนะสโต๊กไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมลีกล่าสุดก็แพ้ไบรตันมาถึง สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ตัวหลักๆเด่นๆก็จะมีรอยเคลลี่ครับ รอยัลคริสตี้กับคุกแพ็กกลางครับเดลลิงจะคอยเป็นเกมลุกให้กับโซลันกี้รับคมในเกมนี้ด้านอาร์เซนอลครับทีมอันดับ ห้า วันนี้เล่นในลีกผ่านมาเสมออลิร่วมกรุงลอนดอนอย่างสเปอร์มา สองประตูต่อสองครับ ทีมของอาร์เตต้านั้นยังถือว่าตัวเจ็บเยอะอยู่ไพ่ในมือก็ถือว่าน้อยครับกำลังหลักอย่างกาเบรียลและซาลิบาก็เป็นคู่เซนเตอร์ในเกมนี้ครับ แดนกลางมีดีแคนสไลด์ครับชูลง โดยมีโอเดกาดกับเวียร่าเล่นร่วมด้วย เนลสันปีกซ้ายครับ กาเบรียลเคซุปีกขวา โดยมีหน้าเป้าอย่างเอ็นเคเทียครับ ห้า แมตช์ที่พบกันมาปืนใหญ่นั้นชนะมาถึง สี่ นัดครับ เสมอกัน หนึ่ง นัด เกมนั้นต้องบอกว่าเจ้าบ้านนั้นเน้นบอล direct มาก แดนหลังก็ถือว่าแน่นพอสมควรครับ คือ สองสาม จังหวะนี้เรียกได้ว่าไบรตันนั้นสามารถถึงหน้าปากประตูของอาร์เซนอลได้เลย ขณะที่อาร์เซนอลปีนี้เป็นทีมที่ครองบอลครับ ตัวเจ็บเยอะในเกมนี้ อาจขาดความเข้าใจในเรื่องของแท็กติกอาร์เตต้า ตาตีมองดูแล้วบอลมัดนั้นรับแน่นๆมีสิทธิ์โต้อาร์เซนอลร่วงคาลังได้ครับ เกมนี้มองไปยังไงบอลมัดก็ออกเสมอครับในเกมนี้ คู่มือดีๆสำหรับนักลงทุนครับ แอดไปเลยครับ จี เค News พร้อมทั้งติดตามข่าวสารฟุตบอลมากมาย บิ๊กแมตช์ค่ำคืนวันนี้ครับประจำวันเสาร์ของศึกพรีเมียร์ลีกครับเจ้าบ้านสเปอร์เปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมวันนี้ทีมของอังเก้ปอสเปโตกูก็ยังตัวเจ็บมีเยอะครับเปเรซิตเบนทากูโลเซลโซแต่ถือว่าเชฟบอลเน้นที่เปิดฤดูกาลมาทรงดีมากครับเพียงแค่ต้องไขหลังบ้านให้แน่นหน่อยวันเดเวนจะคู่กับโรเมโรครับในคู่เซนเตอร์แบ็ก เปโดปาโรยืนแบ็คขวาครับและอูดิกี้แบ็คซ้ายซาเล่นร่วมกับบิซูมานี่แดนกลางถือว่าแกร่งมากๆครับที่ยืนให้กับสเปอร์นะตอนนี้แดนบนโซโลมอนครูเซฟกี้ครับและแมดิสันจะปั้นเกมให้กับกัปตันซอนเฮืองมินครับจบสกอร์ด้านทีมเยือนครับลิเวอร์พูลไพ่ในมือก็ถือว่าเยอะเลยครับเกมนี้ตัวเจ็บก็ทยอยกลับมาลงสนามได้แล้วสำหรับเยอร์เกนคล็อปปีนี้พาหงแดงนั้นรั้งอันดับสองครับมีสิบหกแต้มชนะรวดมาห้านัดหลังครับโซบอสไลน์ก็เริ่มฉายแววความเป็นซูเปอร์สตาร์ให้เดอะคอปได้เห็นกันแล้วฟานไดคุมหลังบ้านครับร่วมกับมาติปขวาเป็นโกเมสครับซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเคอร์ติสโจนแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลน์จะคุมแดนกลางครับซาร่าดีอาร์จะนาบข้างให้กับนูเยสค้ำหอกในเกมนี้ห้าเกมที่พบกันที่ผ่านมาหงแดงชนะถึงสามครั้งครับเสมอกันสองครั้งเรียกได้ว่าหลังๆนี้สเปอร์กินลิเวอร์พูลไม่ได้เลยครับวันนี้มาวัดกึ่นของอังเก้ปอสเปโตกูกันหน่อยครับที่จะต้องดวลแท็กติกกับเยอร์เกนคล็อปยังไงมองดูแล้วตาตีก็ยังเชื่อลูกเกมของเยอร์เกนคล็อปมากกว่าครับฟันธงลิเวอร์พูลชนะไปถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยครับบทสรุปสามคู่ครับที่ตาตีแนะให้กับทุกคนก็จะมีไบรตันบอร์นมัธและก็ลิเวอร์พูลครับหวังว่าทุกท่านคงถูกใจกันไม่มากก็น้อยครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยตาตีก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับคู่มือดีๆสำหรับนักลงทุนครับแอดไปเลยครับ จี เค News พร้อมทั้งติดตามข่าวสารฟุตบอลมากมายแอดไปเลยครับ จี เค News